Welcome back SK Auto Drive สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SK Auto Drive วันนี้เราจะมาพูดถึงสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่หลายคนเรียกว่า ราชาแห่งท้องฟ้า นั่นก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นแรกของโลกจากสหรัฐอเมริกา ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินลำนี้มีดีอย่างไรทำไมถึงมีราคาสูงขนาดนั้นและถ้าประเทศไทยอยากได้เครื่องบินแบบนี้มาใช้บ้าง จะเป็นไปได้ไหม วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor กันก่อนเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท LockheedMartin ของสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปี สองพันห้า จุดเด่นของมันคือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหน หรือที่เรียกว่า Stealth Fighter รุ่นแรกของโลกที่ถูกออกแบบให้สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการใช้รูปทรงตัวเครื่องที่ซับซ้อน วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการซ่อนอาวุธไว้ภายในลำตัวทั้งหมด ทำให้เรดาร์จับสัญญาณได้ยากมาก ในด้านสมรรถนะ เอฟ ยี่สิบสอง ถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดสองห้า หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ในระยะไกลราว สองพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อภารกิจจุดเด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อนแบบ Thrust Vectoring ที่สามารถบังคับทิศทางของแรงขับได้ทำให้เครื่องสามารถพลิกหมุนหรือเลี้ยวในมุมแคบๆได้อย่างเหลือเชื่อเรียกได้ว่าในสนามรบเครื่องบินลำนี้สามารถหลบหลีกการโจมตีและเข้าทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ระบบเรดาร์ของ เอฟ ยี่สิบสอง ก็ไม่ธรรมดามันใช้เรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array หรือ เอ อี เอส เอ Radar ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมาก สามารถติดตามได้พร้อมกันหลายเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินรวมถึงมีระบบ Data Link ที่สามารถแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นได้ทันทีในระหว่างการรบ เรียกว่าเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันแบบเรียลไทม์ ในส่วนของอาวุธ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor สามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิดทั้งจรวด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการรบระยะไกลและ เอ็ม เก้า Sidewinder สำหรับการรบระยะใกล้นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีขนาด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมได้ด้วยจุดพิเศษ คืออาวุธทั้งหมดจะถูกซ่อนไว้ในช่องภายในลำตัว เพื่อรักษาความล่องหนและลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง มีราคาเท่าไหร่คำตอบคือแพงมากครับหนึ่งลำมีราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือราวๆ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทไทยต่อเครื่องและถ้ารวมค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและการบำรุงรักษาทั้งหมดราคาต่อเครื่องอาจแตะถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญเลยทีเดียวนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีสิทธิ์ใช้ เอฟ ยี่สิบสอง เพราะกฎหมายของสหรัฐอเมริกาห้ามส่งออกเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับประเทศใดๆเพื่อรักษาความลับทางเทคโนโลยี ถ้าเทียบกับเครื่องบินที่ประเทศไทยใช้อยู่ตอนนี้อย่างเช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon หรือ Gripen จากสวีเดนก็ต้องบอกว่าต่างกันหลายระดับ เอฟ ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า ขณะที่ เอฟ สิบหก และ Gripen ยังอยู่ในยุคที่ สี่ถึงสี่จุดห้า เท่านั้น จุดต่างสำคัญคือความสามารถในการล่องหน ความเร็วและระบบควบคุมการบินที่เหนือกว่าอย่างมาก ลองจินตนาการดูว่าถ้าไทยมีเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบสอง ใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรแน่นอนว่ากำลังรบของกองทัพอากาศไทยจะเพิ่มขึ้นมหาศาล เพราะมันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน สามารถหลบหลีกเรดาร์ของศัตรูและเข้าโจมตีได้ก่อนที่จะถูกตรวจจับ แต่ปัญหาหลักคือเรื่องงบประมาณและข้อจำกัดทางการเมือง เพราะแม้ว่าไทยจะมีงบประมาณเพียงพอแต่สหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้ขาย เอฟ ยี่สิบสอง ให้กับประเทศอื่นรวมถึงพันธมิตรใกล้ชิดอย่างญี่ปุ่นหรือออสเตรเลียก็ยังไม่ได้รับสิทธินี้ ดังนั้นถ้าไทยต้องการเครื่องบินล่องหนในอนาคต อาจต้องมองไปที่รุ่นอื่นเช่น เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่กว่าของ Lockheed Martin ที่มีความสามารถใกล้เคียงกันและสามารถขายให้พันธมิตรได้หรืออาจจะหันไปดูฝั่งจีนที่มี เจ ยี่สิบ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินล่องหนยุคที่ ห้า เช่นกันแต่ในแง่ของเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือ เอฟ ยี่สิบสอง ยังถือว่าเหนือกว่าทั้งหมดในปัจจุบัน พูดถึงประสิทธิภาพในการรบจริง เอฟ ยี่สิบสอง ได้รับการพิสูจน์แล้วในภารกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกาทั้งในตะวันออกกลางและในพื้นที่ฝึกซ้อมขนาดใหญ่ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถเข้าตีเป้าหมายได้โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องสามารถรบกวนสัญญาณ